เรื่องของพระนี่นะฮะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ขอให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไปตรวจสอบพระที่มาร่วมชุมนุมกับทางธรรมกายนะครับติดตามเรื่องนี้จากคุณฐปณีเอียดศรีชัยครับ
ค่ะล่าสุดทางชุด อี โอ ดี ของทหารและ DSI เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ภายในตลาดกลางคลองหลวงค่ะหลังพบชายต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่ซึ่งมีการรวมตัวของมวลชนวัดธรรมกายนะคะโดยล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ทหารและ DSI เข้าไปตรวจสอบภายในตลาดกลางคลองหลวงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ DSI นั้นพบชายต้องสงสัยสะพายกระเป๋าเป้สีดำเดินเข้าไปฝั่งด้านข้างภายในตลาดกลางคลองหลวงซึ่งมีการชุมนุมการของมวลชนวัดพระธรรมกายเจ้าหน้าที่ได้เรียกขอตรวจแต่ชายคนนั้นกลับวิ่งหนีทางเจ้าหน้าที่ DSI ก็ได้เจรจากับทางคณะศิษย์ขอเข้าไปตรวจค้นเพราะห่วงความปลอดภัยและเป็นห่วงเรื่องมือที่สามซึ่งทางคณะศิษย์นั้นยินยอมให้ตรวจและไม่เชื่อว่าจะมีมือที่สามเข้ามาได้เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มงวดอยู่แล้วและเกรงว่าจะมีการสร้างสถานการณ์และถูกยัดข้อหาซึ่งล่าสุดผลการตรวจสอบสี่จุดเจ้าหน้าที่ไม่พบเรื่องของวัตถุต้องสงสัยนะคะส่วนกรณีที่วัดพระธรรมกายมีการขึ้นป้ายอักษร We Need Food and Drug บริเวณหอสังเกตการใกล้อาคารหนึ่งร้อยปีภายในวัดพระธรรมกายพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายระบุว่าไม่ทราบว่าใครเป็นคนนำมาติดแต่ทางวัดได้ปลดป้ายผ้าออกไปแล้วซึ่งเรื่องเสบียงอาหารนั้นยอมรับว่าขาดแคลนจริงและมีการยึดเสบียงที่จะเข้ามาภายในวัดด้วยเช่นไข่ไก่จึงขอคืนจากเจ้าหน้าที่ โดยขอคืนน้ำมัน เก้าหมื่นแปดพัน ลิตรที่เจ้าหน้าที่ยึดออกจากบริเวณวัดด้วยนะคะเนื่องจากมีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทและวันนี้ทางเครือข่ายวัดพระธรรมกายที่ต่างประเทศกำลังเดินทางไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อประท้วงต่อที่ประชุมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนองค์การสหประชาชาติต่อการกระทำของรัฐบาลไทย พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษก DSI ได้นำคณะสงฆ์ไปทำความเข้าใจเรื่องการจัดเสบียงอาหารส่งไปภายในวัดซึ่งยืนยันว่าอนุญาตให้วัดนำอาหารปรุงสุกเข้าไปได้แต่ขอความร่วมมือไม่ให้นำอาหารสดเข้าไปเท่านั้นซึ่ง DSI ต้องทำตามข้อตกลงในการนำอาหารเข้าไปซึ่งทางการข่าวทราบว่าภายในวัดยังมีอาหารเพียงพอส่วนการที่วัดปฏิเสธว่าไม่ได้ติดป้ายข้อความ We Need Food เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะติดอยู่ในพื้นที่วัดซึ่ง DSI ก็ย้ำว่าไม่สามารถที่จะคืนน้ำมันเกือบแสนลิตรได้เพราะถือเป็นของกลางในความผิดพรบควบคุมเชื้อเพลิงที่ได้ที่ได้อายัดไว้แล้ว
ได้เรียนกับทางผู้แทนสำนักพระพุทธไปเมื่อสักครู่เหมือนกันบอกว่าขอให้ท่านช่วยกรุณาเร่งรัดติดตามในเรื่องของการตรวจใบหนังสือสุทธิของพระนะครับในวัดนะครับก็ฝากประเด็นท่านไปเมื่อสักครู่คิดว่าหลังจากนี้มาตรการเชิงรุกเกี่ยวกับทางสงฆ์เนี่ยคงจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ
ส่วนการตรวจพบพระสงฆ์สิบรูปอาศัยอยู่ในพื้นที่มูลนิธิธรรมกายบริเวณถนนเลียบคลองสี่ DSI ทหาร และนายสงครามชัยนามเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้เข้าไปตรวจสอบได้รับข้อมูลจากพระมหาวิชิตธรรมวชิโรพระลูกวัดยืนยันว่าพระทั้งหมดเป็นพระที่บวชตามโครงการทดแทนคุณบิดามารดาที่จัดขึ้นทุกเดือนของวัดพระธรรมกายและนำมาจำวัดที่นี่เพราะเป็นศูนย์ฝึกอบรมโดยบวชมา ยี่สิบ กว่าวันแล้วบางรูปเป็นพระบวชใหม่จึงยังไม่มีใบสุทธิซึ่งจะได้รับหลังการอบรมแล้วเสร็จโดยเจ้าหน้าที่ได้นำพระทั้งสิบรูปไปตรวจสอบประวัติที่วัดตรันเรืองและทางพระครูมงคลกิจจารักษ์เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงให้กลับไปอยู่ในที่เดิมก่อนและอย่าให้มีการนำพระมาเพิ่มค่ะล่าสุดนะคะก็ทางวัดพระธรรมกายได้มีการปลดป้ายวีนิสฟู้ดแอนด์ดรักออกจากบริเวณพื้นที่ภายในวัดแล้วอย่างที่เห็นในภาพนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณฐปณีคะ
ครับ